สวัสดีครับทำกับข้าวให้เมียกินพบกันอีกแล้วนะครับวันนี้เราจะมาทำข้าวต้มปลากันครับจะมีสูตรเด็ดเคล็ดลับยังไงบ้างไปชมวิธีทำกันเลยครับ เริ่มที่วิธีทำน้ำจิ้มกันก่อนเลยนะครับวิธีทำน้ำจิ้มก็ง่ายมากครับ เต้าเจี้ยวครับ ขิงสับครับ พริกสดครับ น้ำมะนาวครับ น้ำตาลทรายครับ ซีอิ๊วดำหวานครับ แล้วก็คนทุกอย่างให้เข้ากันนะครับ ใครจะใช้ปั่นก็ได้นะครับจะใช้ตำก็ได้นะครับแต่ผมชอบแบบนี้นะครับ ชอบให้มันได้เคี้ยวนิดหนึ่งนะครับ แล้วก็ชิมรสให้ได้ตามต้องการครับ เรามาต่อที่เจียวกระเทียมแล้วก็ข่าซอยกันเลยนะครับ ตั้งกระทะให้ร้อนแล้วก็ใส่น้ำมันครับ เริ่มที่ข่าซอยก่อนเลยนะครับ ใช้ไฟอ่อนๆนะครับไม่ต้องแรงมากนะครับ ข่าซอยนี้หอมมากนะครับกินกับข้าวต้มปลานะครับ เจียวไปเรื่อยๆนะครับจนสีเหลืองสวยนะครับ ครับพอสีออกเหลืองประมาณนี้ครับจะได้กลิ่นหอมโชยขึ้นมาเลยครับก็ใช้ได้เลยครับตักพักเลยครับ ต่อที่กระเทียมกันเลยนะครับ กระเทียมก็ใช้ไฟอ่อนๆเหมือนกันนะครับ เจียวไปจนสีเหลืองสวยนะครับ ถ้าเพื่อนๆจะแช่ไว้ทั้งน้ำมันนะครับประมาณนี้ก็ใช้ได้นะครับ แต่ผมจะตัก แบบกรอบๆนะครับอยากกินแบบกรอบๆนะครับจะตักออกจากน้ำมันนะครับ ประมาณนี้ครับ แก๊สแล้วก็ตักได้เลยครับ เรามาต่อที่ลวกปลากันเลยนะครับ ตั้งน้ำให้เดือดครับแล้วก็ใส่ขิงกับข่าหั่นแว่นลงไปเลยนะครับ รอให้พอได้กลิ่นหอมของ ขิงข่านะครับ เติมเกลือป่นลงไปเล็กน้อยนะครับ พอได้กลิ่นหอมขิงข่าก็ใส่เนื้อปลาของเราเลยครับ ใช้เวลาไม่นานนะครับ สุกง่ายนะครับ มีฟองก็ช้อนฟองทิ้งนะครับ ประมาณ 5 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะครับ จะตักไปพักไว้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะปิดแก๊สแล้วก็แช่น้ำไว้แบบนี้ก็ได้ครับ ครับ เดี๋ยวไปที่ขั้นตอนต่อไปกันเลยครับ เรามาถึงขั้นตอนสุดท้ายกันแล้วนะครับ นำน้ำซุปใส่หม้อนะครับ ที่เราจะใช้ทำข้าวต้มนะครับ พอน้ำซุปเดือดก็ใส่ข้าวสวยของเราเลยครับ อันนี้ผมจะทำ1คนทานนะครับ1ชามนะครับ ครับ คนหน่อยนะครับ ให้ข้าวมันกับน้ำซุปมันเข้ากันหน่อยครับ ต้มไว้สักพักนะครับ รอเดือดอีกรอบนะครับ ถ้าน้ำซุปมันอ่อนไปนะครับรสอ่อนไปก็ปรุงตอนนี้ได้นะครับ เติมซีอิ๊วขาวลงไปเพิ่มได้นะครับ ความสุกนิ่มของเนื้อข้าวนะครับ ใครจะบี้ก็ได้นะครับ บี้บางคนก็ชอบแบบนั้นนะครับ ชอบแบบเละๆหน่อยนะครับ บางคนก็ชอบเรียงเม็ดนะครับ ก็ตามชอบเลยครับ ผมก็จะประมาณนี้นะครับ ใช้ได้แล้วครับ เดี๋ยวไปจาน เดี๋ยวไปเตรียมจัดใส่ชามกันเลยครับ ข้าวต้มปลากระพงครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ น่าทานมากครับ หอมครับ หอมกระเทียมเจียว หอมข่าครับ เนื้อปลาขาวๆครับ น้ำซุปหวานๆครับ สูตรนี้เพื่อนๆลองไปทำทานกันดูนะครับ อร่อยมากเลยครับ ขอบอก ทานกับน้ำจิ้มนะครับ น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวครับ คลิปหน้าพบกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ ส่วนผสมก็จะมีเนื้อปลาครับ วันนี้ผมใช้เป็นเนื้อปลากระพงนะครับ แล่เรียบร้อยแล้วครับ อันนี้ซื้อมาจากไทยฟู้ดนะครับ เพื่อนๆจะใช้เป็นปลาอื่นก็ตามสะดวกเลยนะครับ มีขึ้นช่ายครับ กระเทียมตำหยาบหรือกระเทียมสับนะครับ ข่าซอยครับ สองอย่างนี้จะนำมาเจียวนะครับ ขิงแล้วก็ข่าหั่นแว่นนะครับ สำหรับลวกปลานะครับ มีตั้งฉ่ายครับ แล้วก็พริกไทยป่นครับ ก็มีน้ำซุปด้วยนะครับ ในสูตรน้ำซุปเนี่ย ส่วนผสมนะครับ ผมจะใส่ไว้ตรงใต้คลิปนะครับ วันนี้ใช้เป็นกระดูกไก่นะครับ ถ้าเพื่อนๆไม่มีน้ำซุปครับ ให้ใช้น้ำเปล่ากับซุปก้อนคนอนะครับ เป็นรสไก่หรือรสหมูก็ได้ครับ แล้วก็เติมเครื่องปรุงเติมซีอิ๊วขาว เติมเกลือลงไปนะครับ พริกไทยป่นก็ใช้ได้เหมือนกันครับ แล้วก็มีข้าวสวยด้วยนะครับ พอดีวันนี้ข้าวสวยยังไม่สุกนะครับ หุงอยู่ครับ ส่วนผสมของน้ำจิ้มเต้าเจี้ยวนะครับ ก็มีเต้าเจี้ยวครับ ขิงสับครับ พริกสดครับ จะใช้เป็นพริกชนิดไหนก็ได้ครับ หั่นซอยแบบนี้นะครับ ซีอิ๊วดำนิดหนึ่งครับ น้ำมะนาว น้ำตาลทรายครับ